ของมวยคู่ถ่ายทอดคู่ที่หนึ่ง ศรทนงกับม้งดาว เริ่มถี่ขึ้นซ้ายเริ่มถี่ขึ้น บวกหมัดแทงด้วยเข่าดักจังหวะที่ม้งดาวเขาจับใน พยายามจะขวางครับกรรมการแยกออกมา เกมเริ่มเร้าใจแล้วครับ ซ้ายเป็นปลายเท้า คิดจะเดินต้องเดินให้จริงแล้วครับ การตัดสินใจโดนขวาไปบ้างแล้วขวาของม้งดาว เตะไปที่ขอบกางเกงนั่นแหละครับ หลุดแล้วก็โดนซ้ายเข้าไปอีกแม่ โดนฟรีคิกไปสองแข้งแล้ว ซ้ายมาขวาคือ ขวางไม่อยู่โดนเข่าซ้ายของม้งดาวครับ ศรทนง หลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยๆไม่ค่อยจะดีครับ เตะหลุดบ่อยๆมันขาดความมั่นใจไปเยอะ ทีมงานสั่งสายยาวสายยาว ในขณะที่ขวาของแม่ ม้งดาวซ้ายก็มีครับ ใช้แข้งหน้านั่นแหละให้เป็นประโยชน์ สายติดบัง พยายามเติมด้วยสายแต่ยังแม่ หลุดเหมือนกันแหละครับ จังหวะในดูใครตีใคร เสียบตรงๆ จังหวะยังขาดขาดเกินเกินครับ ศรทนงม้งดาวตี เข้าสามเหลี่ยมกรรมการกดแล้วแกะเข้ามา อาวุธยังทันกันอยู่แล้วครับ ใครหลุดใครก็โดนแล้วชุดเมื่อกี้ม้งดาวหลุดโดนแข้งซ้ายของศรทนง หลอกจอกขวาไม่ออกเตะซ้ายเต็มข้อ กองเชียร์นั้นรอเชียร์อยู่แล้วล่ะครับ อาวุธออกเมื่อไหร่ได้เฮ โดนอีกแล้วเข้าไปโดนซ้ายอีกแล้วม้งดาว
แม่สุดยอดเลยคู่นี้ แม่สวัสดีโอโคราชที่ดูอยู่ทางหน้าจอทีวีด้วยอ้าวตีไป ตีซ้ายตีซ้ายตีซ้าย น้ำเงินม้งดาวแดงศรทนง อาทีบซ้ายทีหนึ่งศรทนงเอา ดูครับในชุดนี้
อุ้มใต้ปีกเอาไว้นะครับม้งดาว ยังบิดกันไม่ลงแล้วครับ แยกปล่อยมือ เข้าล้มหลวมโดนซ้ายอีกแล้ว หลวมไม่ได้หลุดไม่ดีครับ
ดูครับ จิ้มขวาไปก็โดนซ้ายซ้ายทีหนึ่งตั้งกำแพงหน้าคาไว้ตีซ้ายไปมงดาวตีขวาศรทนงเสียบขวาคืนวรชิตแช่มชื่นแยกมากลางเวที
เข้าไปหลวมๆนี่โดนครับ ม้งดาว โอ้ยซ้ายอีกแล้วซ้าย นาบเขาที่สวงอกไปสองซ้าย แยกปล่อยมือปล่อยมือ
ดูครับ
วันนี้ ฟิตซ้ายมาโดยชัด นะครับ ตบด้วยหมัดพยายามล็อกไหนแต่ว่าไม่มีจังหวะนะครับ กรรมการช่วยแกะเข้ามา
ดูครับกระแทกซ้าย
หยุดไม่ได้ครับ พลิกเหลี่ยมนี้พอได้พอได้อย่าหมดอย่ายุบกันแล้วกันศรทนง ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายก็หมัดนี่แหละครับ แต่ว่า บังเอิญตัวเองนี่ไม่ใช่เป็นมวยหมัดโดยอาชีพ เนี่ยครับเข้าไปไม่มีบังโดนซ้ายโดนบ่อยๆกำลังมันถดถอยได้นะครับ พยายามขว้างหมัดก็ จั่วล้มซะเป็นส่วนใหญ่
แพ้ชนะต้องยอมรับเลย ทั้งศรทนงทั้งม้งดาวเนี่ย นะชุดนี้
รู้เขารู้เราหมด ยกสุดท้ายแจกใจให้กันแล้วเป็นภาพสวยๆหันไปชูมือกับนักมวยด้านมุมแดง ศรตรงทีเคยุทธนาชนะไปโดยคะแนนจากชกกันครบ5ยกพักสักครู่เดี๋ยวชมคู่ต่อไปครับ